ก็เอ่อ เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ไม่ก็ยากเท่าไหร่นะครับผมก็ คำตอบก็คือมีไทยですนะครับมีไทยนะครับอยากนะครับผมก็มันเป็นรูป must form กับกับไทยですนะครับจะเป็นอยากนะครับ เช่น วันนี้ผมอยากกินอาหารไทย今日私はタイ料理が食べたいです。今日私はタイ料理が食べたいです。เป็นต้นนะครับ โอเคต่อไปนะครับ เบอร์สามสิบสอง อันนี้คันจิอ่านเป็นไหมครับ อันนี้คือฮานามินะครับดอกชมซากุระนะครับ โอเคนะครับก็คำตอบก็คือ山田さんも一緒にどうですかคุณยามาดะก็ไปด้วยกันไหมก็ประมาณนี้นะครับผมฮานามิก็คือไป ชมซากุระนะครับก็ส่วนคนญี่ปุ่นกินเหล้า บ้างกินปิ่นโตบ้างนะครับผมก็ปีนี้มันเป็น สถานการณ์โควิดก็ จำนวนคนที่ไปชมดอกซากุระก็ไม่ก็อยู่เท่าไหร่นะครับผมเขาก็ไม่ได้ไปนะครับ โอเคเบอร์สามสิบสามนะครับ คันจิอันนี้อ่านเป็นไหมครับอันนี้อ่านว่า字がちょっと小さいので字แปลว่า ตัวอักษรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมก็ คำตอบก็คือเบอร์สอง大きくしてくださいนะครับผมก็ถ้าสมมติว่ามันเป็น คุณศัพท์いくするนะครับผมเช่น大きくするนะครับแล้วก็短いสั้นๆอ่า短くする小さい小さくするเป็นต้นนะครับก็แต่ว่ามันเป็น คุณศัพท์นะนะครับผมก็にするนะครับก็เช่น静かにするนะครับผมก็ถ้าอะไรอะพ่วนๆนะก็เสียงดังก็เอ่อ静かにしてくださいนะครับใช่ว่า静かにしてくださいนะครับ โอเคสามสิบสี่นะครับ อันนี้มันเป็นคำช่วยกะนะครับ父がネクタイをเป็นไงบ้างครับ ก็くれましたเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่นะครับคงอื่นให้คำนามนะครับ โอเคผมมีคำถามกับทุกคนนะครับก็あなたの誕生日に誰がプレゼントをくれますかあなたの誕生日に誰がプレゼントをくれますかนะครับผมก็ส่วนผมนะครับก็私の誕生日に、えー、両親พ่อแม่นะครับがプレゼントをくれますนะครับก็ปีที่แล้วพ่อแม่ให้ผมเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดทำงานนะครับใช่อันนี้มันเป็นผลชอบมากนะครับ โอเคต่อไปนะครับสามสิบห้า อันนี้ง่ายไหมครับ คำตอบก็คือ เบอร์สอง例えばนะครับ私は音楽が好きです例えばแปลว่าเช่นนะครับคลาสสิกやジャズなどですนะครับ A や B เป็นต้นนะครับใช่ ก็เอ่อところでมันเป็นในกรณีที่อยากเปลี่ยนหัวข้อนะครับมันเป็น topic นะครับก็เอ่อแปลว่าว่าแต่ว่านะครับใช่ แล้วก็といえばนะครับอันนี้ก็ใช้บ่อยๆนะครับ พูดถึงนะครับ ไทย料理といえばส้มตำが有名ですนะครับพูดถึงอาหารไทย ส้มตำมีชื่อเสียงใช่ไหมครับ แล้วก็京都といえば金閣寺が有名ですพูดถึงจังหวัดเกียวโตวัดสีทองมีชื่อเสียงประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ใช้บ่อยๆนะครับทุกคน โอเคต่อไปสามสิบหกนะครับ อันนี้อ่านคันจิเป็นไหมครับ อ่านว่า迎えに行きますไปรับนะครับไปรับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็คำตอบก็คือ明日はくじ頃あなたの家へ迎えに行きますนะครับ頃แปลว่าประมาณเราเรานะครับผมถ้าสมมติว่าเนี่ยมันเป็นくらいにหรือว่าぐらいにนะครับจะเป็นคำตอบนะครับแต่ว่าくらいนะครับก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคต่อไปสามสิบเจ็ดนะครับอันนี้อ่านเป็นไหมครับคันจินะครับ อ่านว่า冷蔵庫ตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็ไม่ก็ยากเท่าไหร่นะครับก็ตอบว่า魚は冷蔵庫にありますนะครับก็มันเป็นสถานที่นี้คำนามがありますนะครับใช่ โอเคสามสิบแปดนะครับ แกตอบว่า私は来年さんがつにブヌ国へ帰りますนะครับผมก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นเราอ่ะเห็นปฏิทินอ่ะก็มันเป็นเวลาตรงไหนนะครับมันเป็นดวงสารนะครับมันเป็นเมื่อไรแห่งก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า今日明日明後日นะครับก็แล้วแต่วันใช่ไหมครับผมก็ในกรณีที่เนี่ยก็เราไม่ได้ใส่คำช่วยนะครับเออ今年ก็เหมือนกันนะครับ今年เฮ้ยปีนี้ เมื่อไหร่นะก็แล้วแต่ใช่ไหมครับผมแต่ว่าอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ดูปฏิทินก็เขียนไว้แล้วก็เข้าใจนะครับในกรณีที่เนี่ยต้องใส่นี่นะครับใช่ โอเคต่อไปนะสามสิบเก้า อันนี้คันจิเป็นไหมครับอ่านเป็นไหมครับ อ่านว่า疲れましたからนะครับเหนื่อยวันนี้เหนื่อยแล้ว โอเคนะครับก็อันนี้มันเป็นうちに帰りたいですเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่うちに帰りたいですนะครับถ้ามีうちへก็ได้นะครับผมก็เอ่อ ความแตกต่างระหว่างนี้กับเอนะครับผมก็うちにนะครับก็ เป้าหมายก็คือうちนะครับผมแต่ว่าうちへใครเหรอครับเราคิดร่วมเอ่อ ระหว่างทางนะครับระหว่างทางนะครับใช่ โอเคสี่สิบนะครับสู้ๆ โอเคนะครับคำตอบก็คือ今年の夏休みはいっしゅうかんぐらい旅行に行こうと思っています。いっしゅうかんぐらい旅行に行こうと思っています。ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมใช่ทุกคนนะครับก็วันหยุดยาวมีไหมครับผม ที่ผมส่วนใหญ่มันเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับก็ตั้งแต่สี่วันที่สิบสามถึง สิบห้านะครับมันเป็นโอบนนะครับหมวมสงกรานต์นะครับผมใช่ก็นับถือ นับถือ ไหว้พรนะครับ โอเคต่อไปนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นอืม何も買わなかったเบอร์สองนะครับใช่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับ何もないนะครับจุดจุดจุดないนะครับ何かนะครับจะซื้ออ่าสักอย่างนะครับสักหนึ่งนะครับ何か買うนะครับผมแต่ว่าข้างล่างจะไม่ใช่รูปปฏิเสธนะครับต้องระวังระวังนะครับโอเคสี่สิบสองเนี่ยอ่านว่า地図นะครับผมก็แผนที่นะครับแผนที่ก็คำตอบก็คือこの地図をもらってもいいですかรับแผนที่ได้ไหมครับก็ไปรับก็ได้ไหมครับก็เชิญครับไม่เป็นไรครับเชิญครับนะครับอันนี้ก็ในกรณีที่อยากเราอยากทำอะไรก็ใช้บ่อยๆนะครับแต่ว่าดูเหมือนสุภาพนะครับเช่นเราอยากจะไปห้องน้ำนะครับก็ต้องบอกว่าトイレ行ってもいいですかนะครับトイレ行ってもいいですかนะครับใช่トイレ行きたいですก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าトイレ行ってもいいですかสุภาพมากกว่านะครับโอเคสี่สิบสามนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนนะครับอันนี้อ่านว่าお疲れ様でしたขอบคุณที่เหนื่อยนะครับหลังจากทำงานเสร็จแล้วก็คนญี่ปุ่นพูดบ่อยมากนะครับแล้วก็明日もや仕事ですかいいえ明日は休みですเบอร์สองนะครับ明日は休みですนะครับคำช่วยเน้นคำนำหัวข้อนะครับ明日は休みですนะครับใช่วันนี้今日は仕事ですแต่ว่า明日は休みですนะครับก็เน้นคำนามนะครับโอเคต่อไปนะครับสี่สิบสี่ก็อ่านว่ายังไงดีนะครับก็อ่านว่า汚いสกปรกですからโอเคไหมครับก็手を洗ってから料理を作ってください手をนะครับคำช่วยโอนะครับโอเคสี่สิบห้าอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ โอเคไหมครับก็会社の休みは土曜日と日曜日です。 A กับ B นะครับวันหยุดของบริษัทนะครับก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับใช่ A と B นะครับก็มีสองวันเท่านั้นครับโอเคต่อไปสี่สิบหกนะครับครับผมก็私はチャイランドですไทยから来ましたนะครับไทยから来ましたมาจากประเทศไทยนะครับใช่อันนี้ก็ใช้บ่อยๆนะครับก็เอ่อทุกคนเป็นยังไงบ้างครับก็มาจากที่ไหนนะครับก็ตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นได้เลยนะครับโอเคต่อไปนะครับโอเคตอบว่าもう宿題をしましたかทำการบ้านเสร็จหรือยังนะครับก็วิธีตอบก็ทำการบ้านนะครับถ้าสมมติว่าโอทำแล้วก็ให้โมชิมาชิตะนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับไม่ไม่เสร็จก็พูดว่ายังไงนะครับก็いいえまだしていませんนะครับまだしないก็ไม่ถูกนะครับก็ต้องบอกว่าまだしてていませんนะครับก็อันเนี้ยมันเป็นผู้ผิดบ่อยๆนะครับ เอ สี่สิบแปดนะครับอันนี้ไม่ก็ยากนะครับก็ตอบว่าปุสีいつ日本へ来ましたかเมื่อไรมาประเทศญี่ปุ่นนะครับสี่สิบเก้าโอเค暑いですね。エアコンはつけましょうかนะครับก็เปิดแอร์ได้ไหมครับお願いしますเชิญครับนะครับโอเคสุดท้ายอันนี้คันจิยากมากนะครับก็อ่านว่าโอซาระนะครับจานนะครับจานแล้วก็วัดเตโควาเรเตนะครับอะไรดีนะครับโอเคตอบว่า皿を割ってしまいました皿を割るมันเป็น他動詞นะครับก็ทำให้แตกนะครับใช่ก็ถ้าสมมติว่า割れてนะครับ皿が割れてしまいましたนะครับก็เราไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าจานจะแตกนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างไรนะครับ ต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับใช่壊れてมันเป็นพังนะครับใช่มันเป็นใช้กับเครื่องนะครับ ก็นี่ยากมากนะครับก็ถ้าสมมติว่า洗濯機が壊れてしまいましたนะครับก็เครื่องซักผ้านะครับพังแล้วนะครับอุ้ยผม บ้านบ้านที่เนี่ยผมซื้อเครื่องซักซักผ้าใหม่นะครับก็ถ้า พังแล้วก็ลำบากแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคทุกคนนะครับขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ที่หนึ่งกับคลิปที่สองนะครับก็ผมแนะนำทบทวนหลายครั้งหลายรอบนะครับเพื่อ จำคำศัพท์และไวยากรณ์ใหม่นะครับ เอ็น ห้านะครับก็แนะนำนะครับ自分で文を作ったらもっと理解できるようになりますよหมายถึงว่าถ้าแต่งประโยคด้วยตัวเองจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับใช่ก็もし質問があればコメント欄に質問を書いてください。ถ้ามีคำถามขอเชิญคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมใช่ก็อะไรก็ได้นะครับผมโอเควันนี้ทุกคนขอบคุณที่มารับชมคลิป ตั้งใจเรียน เอ็น ห้า นะครับไวยากรณ์ เอ็น ห้า ห้าสิบคำศัพท์นะครับก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม